ครับผมวันนี้จะมารีวิวการใช้โฟร์ทรี ผมนายสายชนเกลียวประเสริฐ จังหวัดนครนายก ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ใช้โฟร์ทรีมา2 ปี ผลผลิตข้าวดีมาก ต้นเขียวใบแข็งรากขาว รากเป็นพวงเลย ปกติ10 ไร่ได้7 ตัน ตอนนี้10 ไร่ได้10 ตัน ใช้ปุ๋ยปกติ10 ไร่12 ลูก ตอนนี้10 ไร่เหลือ7 ลูก ลดต้นทุนมาเยอะครับ ใช้ยาเคมีไม่ได้ใช้เลยข้าว20 วัน ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เลย แมลงไม่กวน เนี่ยครับ ข้าวสมบูรณ์ดีมาก ข้าว20 วันยังไม่เป็นไรเลย สมบูรณ์ดีมากครับ ลดต้นทุน ลดปุ๋ยเคมี ลดยาเคมีการเกษตรไปเยอะ ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น จากปกติได้แค่7 ตัน ตอนนี้ได้10 ตัน ใช้ดีมากครับ นี่ครับโฟร์ทรี ใช้ดีครับ ใช้ดีมาก ปกติ10 ไร่ได้แค่7 ตันครับ ตอนนี้10 ไร่ได้10 ตัน ลดยาฆ่าแมลง ลดปุ๋ยไป ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เมล็ดข้าวไม่ร่วง ไม่หักง่าย เกี่ยวได้ผลผลิตดี เมล็ดเต่งใส